วูบวับเปล่งแสงเรืองรองคล้อยอาบนี่เป็นเพลงของกระสือนะครับ ผมมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับกระสือและกระหังให้ฟังนะครับ มีหมู่บ้านหนึ่งนะครับ มีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นที่ชาวบ้านอิจฉามากเลยนะครับผัวก็หล่อเมียก็สวย เลยทำให้ชาวบ้านอิจฉากัน พยายามทำให้คู่นี้แตกแยกกัน โดยเอาเรื่องตำนานกระสือกระหังมานะครับ เสริมแต่งนะครับ โดยฝ่ายคนที่ฝ่ายผัวก็โดนชาวบ้านยุแยงว่ามึงรู้หรือเปล่าว่าเมียมึงอ่ะเนี่ยเป็นทายาทของกระสือนะ มึงระวังนะเวลาค่ำคืนเมียมึงก็จะตอดหัวนะ มึงสังเกตหัวเมียมึงให้ดี ว่าหัวมันจะหายหรือเปล่ากลางคืน ผัวก็ฟังฟังก็เกิดความระแวงกันเนาะ ส่วนภรรยาก็โดนมีคนมายุอีก มึงรู้หรือเปล่าว่าทางญาติของผัวมึงอ่ะเป็นกระหังนะที่กูรู้มานะ มึงระวังนะกลางคืนมันจะเป็นกระหัง แล้วฝ่ายเมียบอกว่าแล้วจะรู้ได้ไงวะว่าเป็นกระหัง ก็มึงลองเอามือจับตูดดูสิ มีอะไรงอกออกมาหรือเปล่า อืม ส่วนผัวก็เมื่อระแวงแล้วมีคนไซโคเพิ่มอีกว่า มึงระวังนะเมียมึงเป็นกระสือ มันจะจกตูดมึงกินขี้นะเวลากลางคืนมึงนอนให้ดีๆนะ อย่าหันตูดไปให้มันนะ เดี๋ยวมันเอามือจกกินแล้วมึงจะตายนะ ต่างคนต่างระแวงกัน เมื่อโดนไซโคมากๆก็เลยเริ่มสังเกตกันและกัน คืนนั้นผัวก็แอบหลับ ทำเป็นหลับตัวดูว่าเมียจะถอดหัวหรือเปล่า ส่วนเมียก็ระแวงผัว ก็เห็นว่าผัวกลนหลับแล้วก็เลยเอามือเปี้ยนเปี้ยนแถวๆตูดไปคลำดูว่ามีอะไรงอกมาหรือเปล่า ผัวก็ตกใจวิ่งออกจากห้องเมียก็ตกใจอะไรวะ สุดท้ายคู่สามีภรรยาคู่นี้ก็เลิกกันด้วยความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับ จนชาวบ้านก็สุขสมใจนะครับ ที่ยุให้คู่นี้เลิกกันได้นะครับ นี่คือการไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ การเรื่องตำนานกระสือกระหังก็มันเป็นอย่างนั้นแหละครับ อันนี้ผมฟังมาจากอ่าเรื่อง The Code หรือว่า The Shock ก็ไม่รู้นะครับเขาเล่าให้ฟังมันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ <laughs> ตกลงมันตลกหรือว่าเป็นเรื่องผีวะ เพื่อนๆฟังถึงนี้แล้วว่าไงระวังนะ เดี๋ยวได้เมียแถวชนบทจะโดนอย่างนี้นะ โดนไซโคเป็นกระสือกระหังนะ โอ้ยน่ากลัว